เอาพริกมาใส่ก็ได้หลาย ซื้อมาบ้านก็ได้หลาย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง กำขึ้นมือนี่มาเด็กๆเรื่อนๆครับ หลังจากได้หนูมาเลยตัวหนึ่ง เดี๋ยวมา ให้พอปนิวขวสู่พี่น้องกินครับบ่ได้ กินขวหนูตัวโดนหรอมื้อนี้มาขวลองเบิ่ง สิแซ่บบ่แซ่บ หนูบ่หลายพี่นี่พี่น้องหนูหน่อยครับ หายาก โดนๆจังได้มาตัวหนึ่งครับ เอา จังแต่มาเบิ่งวิธีเฮ็ดนะพี่น้องเด้อครับ รอลุ้นกันครับเอาสิเป็นแบบใด ตอนนี้ไฟก็สิติดขึ้นพี่น้องเอ้ยครับ เอาจังแต่รอเบิ่งครับ เนี่ยพัตะ ว่าตะแข้งกล้องเป็น ครับพี่น้องนี่คือยังหลังจากเขาสับแล้วได้พี่น้องนะ สับแล้วก็มาใส่หม้อ ก็ที่ขัวใส่กันกับตัวนี้ครับ ขัวที่ตัวนี้แล้วก็ที่เอาผักนี่พี่น้อง ข้าว่ามันสุกเต็มที่แล้วก็เดี๋ยวผักใส่ครับ ผักก็นี่มีผักขมแน่ผักแก่นขม มาใส่พร้อม คือยังเคียงปรุงเขาเรียบร้อยแล้วครับ เอา จังทะลุน้ำกันครับถ้ากินน้ำกันได้พี่น้องนะครับพี่น้องอันนี้ก็คือยังผักแก้นขมหรือผักแกงขมนะพี่น้อง อันนี้คือยังผักหอม อันนี้คือยังหลังจากที่ซับแล้ว เคียงเทศลงใส่แล้วสิไปขัวครับ ขัวมันสุกๆแล้วจังสิปรุงเนาะพี่น้องเนาะครับ ไฟก็กำลังแดงครับ แดงครึ่งพี่น้องเอ้ยครับ ไฟทานครับเขาใส่ไฟทานไฟทานนี่สิมีแค่เจ็ดสิบ องศาเด้อพี่น้องนะ เอา มันนี่สิเริ่มมาใส่หม้อแล้วพี่น้องใส่นั่นครับ
ใส่หม้อลงลงไฟแล้ว
ใส่หม้อลงไฟพี่น้อง เอา แต่แต่ไม่ลุ้นกันครับว่าสิแซ่บบ่แซ่บ พี่น้องนี่เรื่องหลังจากที่เฮาใส่หม้อแล้วครับ มันพี่น้องเอ้ยครับ เขาสิอายหวดๆกันพี่น้อง ของแซ่บครับขัวหนูบ่มีอันไหนเกินแซ่บครับ ขัวหนูขัวปลาไหล หมกปลาไหลนี่แซ่บสุดยอดเลยครับเอาเอาเอา มื้อนี้ ฝีมือพ่อใหญ่
เดี๋ยวมันสิไหม้หม้อ
เป็นผู้ให้ได้กินครับ แซ่บบ่แซ่บบ่ต้องแซ่บ
โอ้หอม
ฝีมือตะยางพี่น้องเอ้ยครับ
บ่พ่อกินและติมันหอม
มาบัดที
หอมแล้วไหม
เอาเอาเจ้ามาลุ้นกันเถิงทำกินกันได้พี่น้องเด้อ หมอผักเต็มหมอครับ มันนี่กุกปะนี่ปะนี่ สู้กิน หลังจากใดมาแล้วพี่น้อง น้ำเหลืองหุยพี่น้องเอ้ยครับ บ่ทันได้ปรุงครับใส่แค่ผัก มันสุกก่อนจังสิคักๆแล้วจังสิปรุงเนาะพี่น้องเนาะ เอา รอแต่กินน้ำกันครับอันเนี้ย
เดี๋ยวเสียงไว้อีกคือเก่า
เสียงไว้ก่อนก็ว่าซั่นว่า
เสียงไว้คือเก่า
นี่ก็ติดปรุงปรุงหม้อลงไปครับมาปรุงหม้อลงไป
พ่อ พ่อปรุงแล้วครับ
ปรุงแล้วมันนี่ก็สิไปปรุงเนาะพี่น้องเนาะ จะปรุงครับจะใส่ พริกเกี๊ยเกี๊ยปลาแดกแล้วครับ
เนี่ยอันนี้มันใส่แล้วใส่พร้อมแล้วแม่น
ใส่แล้ว ก็สิซีมเบิ่ง
เพราะนี่ว่ามันมันนัวแล้วไหม
มันนัวแล้ว
กินกินนัวแล้ว
พอกินแล้ว
แม่นกินนัวแล้ว
ข้าตอนบ่ต้องปรุง
บ่ต้องปรุง
กินเลย
กินได้เลย
<laughs> เอาไปกินน้ำกันครับพี่น้องมันเนี่ย
มันหอมคักแล้วหอมคักแล้ว
มันหอมคักแล้วว่า ดังสิฮักแล้วว่า
โอ้ น้ำยาก็สิใหญ่บ่น้ำยายว้า
เอาเอาเอาพี่น้องไปกินน้ำกันครับ ครับพี่น้องจากเฮา ปรุงที่เรียบร้อยแล้วมันก็จะไปหาอยู่หากินครับนี่ก็มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันครับมื้อนี้ได้ขัวหนู ให้พ่อปานนี้เป็นผู้เป็นกุ๊กครับกุ๊กประจำ นี่แหละก็ยังอยู่ใกล้กันครับหาได้มากก็มาอยู่ในกินน้ำกัน ผู้นี้ได้อันนึงกับมาให้กินผู้นึงได้อันนึงก็มาให้กินนี่ทีละพี่น้อง คนอีสานมันเฮา หาอยู่หากิน แบบโบราณโบราณพี่น้องครับ ผู้นี้ได้ปลา ผู้นี้ได้นก ผู้นี้ได้หนูก็มาให้อยู่ให้กินน้ำกันนี่แหละครับ เอา จ้าแต่ไปกินน้ำกันครับอันเนี้ย หลังจากเขาปรุงแล้วครับแซ่บเราปะเนาะเพราะปะนี่วะ ผู้นี้ให้เป็นกุ๊กให้ครับ ไฟกระแดงคือคือเก่าเลยพี่น้อง พี่น้องนี่คือยังเขาหลังจากเขาเห็นแล้วแล้วพี่น้อง ในแกงหนูครับขัวหนูต้มใส่น้ำหลายเลยพี่น้อง มักครับถ้าน้ำหน่อยบ่มักไม่ได้สด ครับมีตำบักหุ่งแน่ ปลาแดกบองมีลาบหนูแน่ครับ ไปแห้งแนวกินหลาน ที่ขาดไปได้คือของหวานพี่น้องกล้วยปักแตงโมครับ มามามาพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันพี่น้อง เนี่ยอยู่ได้กินมีหยังกับปันกันกินได้เด้อพี่น้องเอ้ยครับอยู่ใกล้กันหามาได้ก็มาสู้กันกินครับพอนี้ปนี้ได้นั่นมากก็ได้หาสู้กันกิน ผมได้มากก็มาหาสู้กินเลยพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ยครับคนนี้ หัวหนู เอามาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันครับทุกผู้ทุกคน
มาครับมาเด้อมาเด้อ
ข้าร้านน้อยพุ่นข้าร้านน้อยพุ่น
มามา มา มากินน้ำกัน อันนี้
นี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นอย่างมันคือหกแท้ไม่เด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยมันต้องหกธรรมดาเนาะ ว่า เป็นตาสั่งกันอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่มึงหนาเพิ่นนะเพิ่นน่ะ
เฮียน เฮียนของเด็กเฮียนของเด็ก
เพิ่นน่ะ
บ้านเด็ก
<laughs> เป็นตาหัก ดื้อเรื่องดื้อว่ามีผู้ใดท่าน
เฮ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งไฟอย่างแม่แม่ อาจ่าไฟด้วยสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เอ้ยจ้างก็บ่กล้าวัดดี <laughs> ร้านน้อยพี่น้องร้านไม่ปานนี้
ตัวกัน สูงเอ้ยสูงสูง เอาเอาว่างลงว่างลงอืมว่างลงอืมนั่น
นี่แหละเนี่ยกินพี่น้องหาอยู่หากินไป
เดี๋ยวเบิ่งไปไปนั่งเบิ่งกันมีหยังเป็นตาแซ่บเนาะ
ตำบักฮู นี่แหละครับ
น้องเมยกินบ่เนาะไปเบิ่ง
อ้อยร้านกินข้าวครับพวกนี้ครับ
โอ้ยแล้วกินก็มีหลายไปไปไหว้
มามาครับมากินน้ำกันมาเนี่ยนี่เลยไปไหน มามามาเด้อพี่น้องเอ้ยทุกคนทุกคนครับ มากินน้ำกันมันนี่ขัวหนูแน่หลายแนวครับ เอาทีละพี่น้องครับคนอีสานเป็นเฮา หาอยู่หากินได้มากกับปันกันกินครับ ไปปุ่นกินปลามาไปกินเหล้าไปปุ่นกินข้าวไม่ผิดสูบยาคือเพิ่นว่าละครับ
นี่ยังก็
เพิ่นมาเปลี่ยนใหม่เป็นไปปุ่นกินปลามาไปกินเหล้าปะนะไปปุ่นกินข้าวมาผิดสูบซ่าปะนะครับ
สู่กันกิน
<laughs> ผลพระเปลี่ยนครับ เอาก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ยไปกินข้าวกันครับ พาพี่น้องกินข้าวมื้อเนี่ย มาสวดจะครับเนี่ย <laughs> เนี่ยเอาเอาเอา ให้พี่น้องเบิ่งว่า สดแซ่บๆจะครับเนี่ยนี่ สดขัวหนูนี่ครับ
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งไงเบิ่งไงสารปื๊ดแต่จะแซ่บเนาะเอ้ยน้อง น้องอยากนำเด้น้องไม่อยากนำเด้
พี่น้อง สดครับ อืม ขมสุดยอดพี่น้อง สุดยอด เอาเอาพี่น้องกินกันครับอันเนี้ย
ตอนนี้เอ้ย มากินข้าวกันมา เอานิ้ว เนี่ยเอาซาปิดไปกัน
มาพี่น้องเอ้ยกินของกันครับมันนี่ขัวหนู ตำบักหุ่งแน่ลาบหมูแน่พี่น้อง
แต่บอกอืม
หลานหน่อยเข้าใจยากยากได้อ้อยกินข้าวครับ กับแม่ใหญ่ครับ ทางพุ่นกับหลานผู้ใหญ่
เผ็ดมันเผ็ด
ไม่ปานนี้ครับ
มันเผ็ดมันเผ็ด ได้สิปอกมันได้มันเผ็ดดิ กินยังเนาะเอาบักแตงเนาะ แตงเนาะ
คำห้าบักตุนพี่น้อง
โอ้ย แซ่บ
เสียบ
บอกได้คำเดียวว่าแซ่บพี่น้องเอ้ยอยากให้มากินอยู่มากินนำกัน
อืมเผ็ดมันบอกคืออืม อืมอืม
โอ้ยมามาพี่น้องเอ้ยกินของกันครับ
มันยาวเลยกิน
ลาบงัวขัวไก่ มันนี่ขัวหนูพี่น้อง
มันยาวเลยกิน
บ่ทันแล้ว กินโลด
ไปหุ่นทักคนละ
บ่
ไปทักคน
ขัวหนูพี่น้อง
วันนี้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่สิลดลดฝีมือลงอยู่ดอก
เป็นหยัง
มันแซ่บโพด
ใส่มันใส่ดูขวด
อืมมันแซ่บบ่มันแซ่บโพด
ใส่ดูพอดีไปแล้ว
เออมันจะลมด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินทีนึงพี่น้องเอ้ยครับมาเด้อมาเด้อ ขวหนูขวหนู
ครั้งแรกของปีนี้แหละครับ
นั่นแล้วก็ปีนี้ ได้มากเฮ็ดฟูพอยังไปกินกินเสร็จละ
อืมอืม
นะพี่น้อง อืม
เอาเพิ่นคือว่าผู้ใดกินหัว นี่ไหม
โอ้ย ผู้พวกกินหัว
จังแล้วเพิ่นว่าผู้ใดกินหัวเนี่ย ผู้ขั้วกินแต่ ของดีๆเลยเพิ่นว่า